ฝนจะมา
สอนวิธีอะไร
เรียน ตอนวิธีปีน
อ้าวไป มันยากไหมวิธีปีนนะ
ยาก
แล้วต้องทำไงขึ้นมา
ต้องแบบนี้
ไม่กลัวตกเหรอ
ไม่กลัวตก
เพราะว่าอะไร
มันมีเชือก
เพราะว่าหนูจับเชือกแน่น อ้าวถ้าทำไงต่อ
ลงไปตั้ง
วิธีลงกลับที่เดิมเดี๋ยวก็ตกหรอก ตกไหม
ไม่ตก
ตกไม่ตกเพราะว่าอะไร
จับเชือกให้แน่น
จับเชือกให้แน่นแล้วก็ค่อยๆลงไป เก่งมากแล้วหนูจะไปไหนต่อ
ถ้าเล่นสนามเด็กเล่น
เล่นสนามเด็กเล่น
ไม่ต้องลงน้ำเนี้ย
อันนี้ก็ถุง อ่ะไป จ๊ะเอ๋ตัวเอง
เพราะเราอยู่ฝั่งนี้
โอเค
เพราะเราอยู่ฝั่งข้างหน้าเลย
โอเคครับครับ
เราจะมุดแล้วก็จะไหล
one two three go ตีเต้เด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  เว้ย
พ่อมาดูหนูปักดักไป วิธีการปีนอันนี้
ปีนอะไรอีกอะ เข้าไม่ได้ หรือจะเข้าได้ เราต้องเข้าอย่างนั้นไง
ได้
โอ้พ่อก็นึกว่าต้องเข้ายังไง แล้วก็เป็นหมาติดกรงสิอย่างนั้นนะก็ เป็นไหม
มา อันนั้นมันคือที่ออกของ คนอันนี้มันบ้านคนพ่อไม่ใช่บ้านหมา
แล้วหมาจะออกจะ อ้าวเหรอ แล้วหมาจะออกจากกรงยังไง
พ่อกันนึกว่าบ้านแหละ ไม่มันบ้านคน
อ๋อบ้านคน
คนก็มุดออกได้
มุดให้ดีมุดให้ดี
มันขาดแล้วเนี้ย
ใช่เดี๋ยวมันพัง
ทำไมอะ
มันหักไหนดูดิไหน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 มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อลงตรงนี้มันหักเหรอออก้า
ใช่
ไหนลองเขย่าดูดิ มันหักจริงๆด้วย แสดงว่ามันต้องเอาไปทำอะไร เอา ตู้เชื่อมมาเชื่อม เพราะว่า
ก็ที่พันมัน
พันได้หรือ
พันได้
มันต้องเชื่อมมันต้องเชื่อมเพราะว่ามันเป็นเหล็ก
ใช่
มันพันไม่ได้ลูก มันต้องเอาเครื่องมือช่างมาทำ
มันต้องเอาอันตีดำๆมาแปะเหรอ
แปะแล้วก็เชื่อม ที่ดำๆมันแปะไม่อยู่มันเพราะว่ามันเป็นเหล็กเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
โอเคไปดูอะไรต่อ เอาหมาออกจากกรงแล้วอึบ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 หมาไปแล้วหมาไปแล้วแท้แท้ แล้วหมาจะไปทำอะไรต่อเอ่ย คุณหมาจะทำอะไรต่อคุณหมา
ปั่นจักรยานเล่นอันนี้รถตื้อแกง
รถตะเกียงมันปั่นแรงได้ปะ
ได้
มันจะแรงได้ยังไง
มันยาวอยู่น้ำมันหมด
น้ำมันหมด น้ำมันหมดต้องทำยังไง
ก็เติมน้ำมันพ่อเติมน้ำมันให้หน่อย
เต็มยัง
เต็มแล้ว
เต็มแล้วไป เต้เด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 ้ รายการต่อไป
คือการ
การทำอะไร
คันนี้
ขี่คันนี้ต่อ
เอา
รถจักรยาน ไปเข้าข้างในลูกเปียกฝนมันเปียกเพราะว่าอะไรเนี่ย นะมันเปียกเพราะอะไร น้ำท่วมเหรอ มันเปียกเพราะอะไร
อันนี้ไม่เปียก
มันเปียกเพราะอะไร
พ่อยังไม่เปียก
มันไม่เปียกเพราะอะไรมันอยู่ใต้อะไร
มันอยู่ใต้ หลังคามันอยู่ใต้ร่ม
เอาแล้วอันนี้ทำไมมันเปียกล่ะ เนี่ย เพราะว่าอะไร มันไม่อยู่ในร่มไง
ใช่
รายการต่อไปไปขี่เรือหรือไปไหนดี
ขี่เรือ
ขี่เรือเอาขี่เรือ
ทำไมไม่ขึ้นมากับหนูหนูจะเป็นคนขี่เรือให้
ให้พ่อขึ้นด้วยไง
ไม่ พ่อเป็นคนขี่เรือ
อ่ะพ่อขึ้นด้วยโอ๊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 ย
พ่อเป็นคนขี่เรือนะ
อึ๊บ แท้แดง
พ่อขับเรือเลย ถึง พ่อถึงน้ำยังอ่ะ
ถึงแล้ว ถึงแล้วทำไง
ก็ลงไง
เอ้า
พ่อก็หยุดแล้วก็ลง
ลง แล้วไปไหนต่อ
พ่อเข้ากรงนี้ได้ปะ
ที่เหลือเตะหนูเลย เป็นหมาไง
ไม่ใช่มันบ้านคน
อ้าว ก็กรงหมาไม่ใช่หรือ
ไม่ก็มันคือบ้านคน
แล้วอันนู้นคืออะไร
ที่ปีนเชือก
ไปดูที่ล่ะ ไปพาพ่อไปดูที่
อันนู้นเหรอ
ใช่แล้ว
เนี่ย
ใช่แล้วเอานี้ก็ปีนได้เหรอ เอาสอนด้วยสอนด้วยสอนวิธีปีนด้วยต้องทำไง ปึ๊บ จับให้ดี
แล้วแม่
จับให้ดีจับให้ดี
ตอนลงก็ลงอย่างนี้
ต้องจับให้แน่นเหรอ
ใช่ จับ
ไปไหนต่อเนาะ ก้าวจะไปไหนต่อเนาะ เอ๊ะ ขึ้นบ้านสไลเดอร์อีก เอาแล้วลงไงทีเนี้ย
ทางนี้ด้วย
ทางไหน
ทางนี้ไง ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดก็ลงทางบันไดไง อ้าวลงทางนี้นี่ว่า ตะเอ
ไปดูการปีนไอ้นี่ ต่อ ปีน
ออก้าปีนได้หรือ
หนูไม่รู้จักอะไรเลย
ใช่อะ เอาแล้วลงทางนี้ได้ปะล่ะ ลงยังไง สอนวิธีลงบันไดดิ
ลงเหมือนเดิม
จับให้แน่นจับให้แน่น อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย หมามันล่วง <laughs> หมามันล่วง ไปไหนอีกล่ะ
ขึ้นมาข้างบนดีกว่า
มันคือรูปอะไร
อ้าวมันขับไม่ได้
ใช่ป้ามันมีพวงมาลัยอยู่นะ
มันคือรถ
รถอะไร
พ่อทำไมไม่ขึ้นมาด้วยอะ
พ่อเข้าไปไม่ได้สิ
ทำไมอะ
พ่อ ตัวใหญ่
พ่อขับรถเหม็นนั่นเหม็น พ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหรอ
เลี้ยวมือซ้ายทางไหนเลี้ยวมือซ้ายยกมือซ้ายจิ เก่งมากใช่เลยข้างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ข้างขวาข้างนี้
ไหนข้างขวายกมือข้างขวาจิ
โอ้รองเท้าตกพ่อหยิบรองเท้าให้หน่อย
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วจะทำยังไงนะทีเนี้ย ต้องลงมาข้างล่างสิครับ ลงมา
เพื่อที่จะมาหยิบ
แล้วก็จะไปหยิบเรามุดเข้าไป ค่อยๆอึ๊บอึ๊บหยิบได้เปล่า หยิบได้ยัง
ไม่เห็นหรอว่ามันคืออะไร
อ้าวก้ามันหายไปไหนว่า ไม่เล่นไม่เล่นวางลงช้อนใคร
หยิบ อะไรออก
มันคือช้อนใครอะ ช้อนพี่ที่โรงเรียนลูก เก็บไว้เก็บไว้
ทำไมมันอยู่ตรงนี้
สงสัยพี่จะลืมไว้มั้ง
ของพี่แกนหรือของใครอะ
แท้แดน นี่คือการมุดท่อไง
ใช่
แล้วจะไปไหนต่อ
เอ้าพ่อดูทางนี้หนูเป็นอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ย ว้าว นี่คือกระเป๋าของพี่ที่โรงเรียนพี่แกนลืมไว้แน่เลย แต่ถ้าว่าอะไรจับดูที่มันเปียกน้ำแล้วเอาวางตรงนี้
พ่ออันนี้การ์ดอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
มันคือการ์ดอะไรอ่ะ
การ์ดเพื่อนพี่แกนมั้งเพื่อนพี่แกนลืมไว้ที่โรงเรียนเนี่ย โอ้เดินจับดูดิอันนี้เปียกปะทางอุโมงค์เปียกปะ
ไม่เปียก
เปียกปะ
ไม่เปียก
หนูจะมุดปะล่ะ การต่อไปเอามุดบอกด้วยบอกวิธีมุดด้วยจับให้ดีนะ
มีเขาตกวะ
เดี๋ยวก็ตกจับให้ดี มันต้องใช้เทคนิคอะไรในการมุดเปล่า อ้าวแล้วจะมายังไงทีเนี้ย ใช่หรือเขาเล่นอย่างนั้นหรือ ระวังหัวโขก เล่นมั่ว เขาเล่นอย่างนั้นหรือ
อันนี้พ่อขึ้นได้เลย
ไหนล่ะ
เนี่ย
อ้าว มันคืออะไรอะ
มันคืออันที่พ่อตรงนี้ขึ้นได้เลยพ่อขึ้นมาเลย
ไหนล่ะพ่อขึ้นได้ด้วยไง
ใช่
เอ๊ะพ่อขึ้นได้จริงๆด้วย
พ่อขับเลย
อ่ะขับรถซื้อแกงไง ขับรถซื้อแกงต้องร้องเพลงยังไง
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง ขับเร็วว่ะ
รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา
ไปดูตรงไอ้
ไปดูอะไรอีกล่ะ
ดูนี่มา
ไหน ไปดูอะไรอีกอะ
พ่อต้องหมุนให้หนูเพราะว่าพ่อขึ้นไม่ได้
จับให้ดีนะ
โอเคคุณเลยว่า
จะไปไหนเอ่ย
ไปเที่ยว
1 2 3ไป บอกดิความรู้สึกกันเป็นไง เงยหน้ามามองพ่อ ความรู้สึกกันเป็นไง โอ้ยเวียนหัวแล้ว
เป็นลมแล้ว
เวียนหัวแล้วไปไหนเนาะไปไหนอีกไปไหนอีก ขึ้นอันไหนเอ่ย
นี่ไงพ่อรถจะออกนะพ่อขึ้นมาเลย
อ้าว ขับรถให้พ่อนั่งหน่อย ค่ารถกี่บาท
50 บาท
ทำไมแพงจังล่ะต่อได้ปะ
โอ้
ต่อได้ต่อได้กี่ทำไมไม่ต่อไม่ได้
ก็มันต่ออยู่แล้ว
ต่ออยู่แล้ว50 บาทแพงจังเลยล่ะพ่อไม่มีตังค์จ่ายทำไงได้
เอาได้ซื้อได้
เซ็นได้ปะ
โอเค
อ่ะเซ็นไว้ก่อน ตับป่ายไปส่งด้วย ส่งที่ไหนดี
ไม่ใช่ ไม่เล่นกันพ่อ
มันคืออะไรอะ มันคือเครื่องเล่นอะไรล่ะ
ข้างล่างมันคือที่มดพ่อ
ครับอ้าว มันมีต้นไม้ได้ยังไงอะ
รู้จักใบไม้ได้
จะไปทำอะไรเนาะใบไม้เนี่ย อย่าไปดึงอย่าไปดึงออก้าอ้าวไปดึงของเขาทำไม ทำยังไงทีเนี้ย
มันดึงอยู่ตรงนี้ได้
ไหนล่ะ
มันอยู่ตรงนี้ได้
ไหนอ๋อมันมีเพื่อนไงอุ้ยมันมีอันนี้แม่มันหรืออันนี้แม่มัน
อันนี้แม่มันลูกมัน
อันนี้ลูกมัน
ใช่
โอ้มันอยู่กับลูกแล้วลูกกับลูกแล้วกัน โอ้ออก้าไปทำลูกกับแม่แยกกันไม่ได้นะเข้าใจปะ
จะไปฉีกของเขาเหรอ
ครับอย่าไปฉีกของเขาลูกไม่ได้ฉีกไม่ได้
ดึงวางไว้เหรอ
จะไม่พอเอาไว้แค่นั้นลูก เอ้าเสียงอะไร เอา ระเบิดจะมาหรือเปล่า ฮึบ เคารพธงชาติหรือเปล่า <laughs> เจ็บปะล่ะ
ตกใจ
ตกกระจายอะไรล่ะ
ดูวิธีการนี่ ขึ้นมันแบบ
ที่การอะไร
อันนี้พ่อ เห็นหนูปะ
เห็นครับ
ทำไม
จะสอนวิธีอะไร
วิธีการปีนเชือก
ติดเชือกอีกแล้ว
พ่อหนูปีนตรงไหน
จับให้แน่น ค่อยๆลง เก่งจังเลยล่ะ เก่งไหม
ไปเล่นกันไหม
เก่งหรือเปล่า มันไม่เก่งเลย กล้าไม่บอกว่าเก่งไม่เก่ง
อ้าวเล่นกันไหม
น้องออก้าจะทำอะไรอีกอะ
ขับรถไง
ขับรถอีกแล้ว
พ่อก็ขึ้นมาด้วย
ให้พ่อขึ้นอีกกี่บาทค่ารถรอบเนี้ย
10 บาท
10 บาทลดราคาแล้วจี
ใช่
ตอนแรกบอกพ่อเท่าไหร่50
50 พอปะ
ลดราคาเหลือ10 บาทแล้ว10 บาทไปส่งถึงไหนเนี่ย ส่งถึงที่เปล่า
ถึงที่ปีน
ส่งถึงที่ปีน
ใช่ขับเลย มันจะรอ ที่ปีนอันนู้นอะ
ไหน
นู้น
ใช่หรือไหน อันสูงนู่นน่ะนะ
ใช่
ถึงแล้วไปไหนแล้วทีเนี้ยไปที่ปีนแล้ว
ใช่
ปีนอันไหน ปีนอันนี้
เจออะไรอยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรอะไหนดูดิ
สีเทียน
ขอพอดูดิ
นี่คืออะไรอ่ะ
สีอะไร สีอะไรเนี่ย
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษ
orange
orange เก่งมากอันนี้สีอะไร
สีน้ำตาลเบา
เยี่ยมยอด
แล้วมันมาอยู่ ตรง
very good very good
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
ของพี่เหรอ
ของพี่เพื่อนพี่แกลืมไว้มั้ง ออก้าเจอของสมบัติแล้วเนี่ย เฮ้ออก้าเจอสมบัติปะเนี่ย มันคือสมบัติเปล่า
ใช่ตรงบ้าน
แล้วทำยังไงกับสมบัติดี ติ๊กตัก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 
เอากลับบ้านไง
เอากลับบ้านได้ยังไงมันไม่ใช่ของตัวเองเราต้องเอาสมบัติไปเก็บไว้ที่เดิมเข้าใจไหมครับ ไว้ตรงไหนดี ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่นะ
เดี๋ยวพี่เขามาหยิบเองเหรอ
ใช่ อย่าลงมาตรงนี้โอ้โหกระโดดมาได้ไงเนี่ย
ของนี้เอาไว้ตรงนี้เหรอ
ของตรงนั้นก็เอาไว้ตรงนั้นเลยลูก
อุ้ยดังระเบิดเหรอ
ใช่หรือ เสียงอะไรเอ่ย
ก็ไปขึ้นนี่กันแล้ว พ่อมาขึ้นรถเลยจะเป็นคนขับให้เอง
ไหนล่ะ
นี่ไง พ่อขึ้นมาด้วย
รอบนี้กี่บาท
10 บาท
10 บาทอีกแล้ว10 บาทไปส่งถึงไหน
ถึง กงหมา ถึงกงคน
กงคนโอเคไป จิก ดู
ถึงยังพ่อ
ถึงแล้วไปแล้วไปแล้ว แท้แดน เข้ากรงหมาอีกแล้ว
ไม่เลยกงคน
กรงคน
มันหัก
มันหักอีกแล้วเหรอ
ใช่มันหัก
ไหน
เนี่ย
มันยังไม่ได้